มันลืมเก็บปูนนะ
ต่อไง
ต้องรอตำรวจไปอาร์ต ตำรวจมันอยู่มันทำอะไรไม่ได้
ใช่ใช่
ค้าจอดแถวฝั่งนู้น8 คนนะพี่
ใครขับหนีตำรวจอยู่อะ พวกเราปะ เอ้ยเมื่อกี้พอดำพวกเราปะขับออกไปหนีตำรวจเมื่อกี้ ใช่ปะ
ใช่
ไม่ใช่
แต่เราขาดสองใช่ปะไอ้ป้าไก่มันเธอ
คนที่จบเมื่อกี้
ใช่ใช่
ลงมานะเอาไงต่อ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอาร์นำดิอาร์นำดิ
มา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 ลงมาลงมา จอดดิจอดดิมาจอดตรงร้านมาจอดตรงร้านนี่ร้านนี่ร้านนี่มาจอดตรงกูเห็นปะเห็นไหมเห็นว่าเห็นรถปะมาจอดดิ
ระวังเขาปิดหลังนะพี่เขามีแค่จอดแอบอยู่
เอาแล้ว
สวย
เดี๋ยวพี่โชคพี่เดี๋ยวผมช่วย
เลยดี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  เร็วเขาจะหมดแล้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 วเลยดีดีเขาจะหมดแล้ว เลยดีสวยเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วอะไรมามาหลบมาหลบมาหลบ มาหลบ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 พี่
สวยพี่
ไม้เล่นจับไม้เล่นจับไม้ไว้ล็อกไม้เลยล็อกไม้เลย
ตรงนี้เลยเอ้ยขอตรงนี้หน่อย
มาจับปากเขาหน่อย
ตายตาย
ตาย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  แป๊บนึงพี่
แทงแทงแทงตายตายไหวไหวไหวนะไหว เติมยาดิเติมยาดิ ตายตาย ลุมเพื่อนลุม ทีเดียวแล้วหัวฟ้าหัวฟ้าทีเดียว หัวฟ้าทีเดียวตาย อย่าลืมอุ้มเพื่อนตายตาย ตายตายอุ้มเพื่อนออกอุ้มเพื่อนออกอุ้มเพื่อนออก อุ้มเพื่อนออกอุ้มเพื่อนออกเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
ยื้อไปน้องยื้อไปสวย เฮ้ยผมมีแผนเล่นกับมันนะ ผมมีแผนเล่นกับมันละ ผมมีแผนเล่นกับมันละ
เอาเพื่อนออกเท่าที่ได้เอาเพื่อนออกเท่าที่ได้สักคนสักคนเร็วๆเฮ้ย
หลังเที่ยงคืน ออกเลยค่ะออกเลยค่ะออกเลย ออกเลยค่ะถ้าไม่ออกจะโดนน้ำรถนะคะ
อย่านะปล่อยนะปล่อยศพนะปล่อยศพนะ
เอาจากพื้นที่หมดครับปล่อยศพครับออกเลย
สวยตำรวจสวย
เอ็งหาคนมาเลย
แลกๆกันไป เขาเสียเราเสีย
แยกเลยแยกเลยแยกเลย
ใครไม่ย่างศพยิงเลยครับจับเลยครับผมเสี่ยงครับผม
ตามห้องเลยนะ แยก
พี่เปิดให้หน่อย
ตามห้องอ่ะ
พี่จีเปิดให้หน่อยพี่ ขอไปรับน้องก่อนเปิดเลยหน่อยเปิดเลยหน่อย
เอาไป
ไม่เปิดเลยหน่อยมันจะไปรับน้องมันจะไปรับน้องมันจะไปรับน้องเปิดเลย
ปลดแล้ว
โอเคโอเคสักครู่ครับเดี๋ยวมารับมา
เขาเล่นศพเดียวปะ อย่าศพอย่า
เราจะฉกนะ เอาจะจุดด้วยครับพี่เอาจะจุดด้วยครับพี่
แตกพี่วัดแตกแตกมาหน่อยมาหน่อย แตกแตกแตก
ขอแก๊งดำคนนึงไง คนไหนอ่ะ
เอามาเอามาเอา
นี่ตรงเท้าคนหนึ่ง
โอเคครับโอเคได้ละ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 เอ้าใครดึงกู
กดดิกดไง
ไปปล่อยไอ้ตรง
ปันมาเน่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 
เอา UF ไว้ร้านสนอส่วน ถ้าใคร แยกเอาไว้คนในห้องฟิล์มในห้องถ่ายรูปอ่ะ
อุ้มไปด้วย
ดันอุ้มคนหนึ่ง ไปเอ็มไปอุ้มทากาก็ได้เอ็มไปอุ้มทากาเอ็มไปอุ้มทากา
แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ถ้ากินแหนมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องปกติ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ากินแหนมมันไม่ใช่เรื่องปกติเนาะเอาง่ายๆ จีจ๊าดอะไรวะครวย เฮ้ยเฮ้ยจีจ๊าดอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย ลำอะไรวะน้องโหเฮีย จีจ๊าดอะไรกันวะเฮ้ย จีจ๊าดเกินครวย คืออะไรนี่คืออะไรจับเข้าคุกอีกเนาะชีวิต
ขอคุยด้วยหน่อยดิ ปล่อยไม่ได้
ขอบคุณค่ะ